สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องธันย์ญ่ากินเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้หลังเลิกงานเมนูที่เราจะกินเป็นซูชิค่ะ นี่เลยค่ะ ซูชินะคะ เราซื้อมาจากสายใต้ใหม่นะคะ ทั้งหมดหกชิ้นนะ เราเลือกมาหน้าตามนี้เลย ไปกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำแรกที่ชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นซูชิปูอัดไข่กุ้งแล้วก็ตามด้วยชีสนะคะ อืม สัมผัสชีสอร่อยมากค่ะ ตามด้วยชิ้นนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้เราอยากลองมากเลย น่าจะเป็นไข่ปลาหรือเปล่าคะ เป็นไข่ปลามายองเนสนะคะ ก็จิ้มวาซาบิกับโชยุนิดนึง อืม อืม เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมอ่ะ เห็นนี้ดีมาก หืม ตรงนี้เอามาสองชิ้นดีกว่า แล้วก็อีกชิ้นนี้ น่าจะเป็น แมงกะพรุนหรือเปล่าจ๊ะ นี่เลย อืม แซ่บ เขายำมาแบบอร่อยมาก ชิ้นนี้เราก็ชอบมาก อยากลอง เป็นไข่หวานปูอัดไข่กุ้งนะคะ คำโตๆไปเลย หืม อร่อยมาก คำต่อมาค่ะ เป็นยำสาหร่ายนะคะ คำสุดท้ายค่ะ เป็นกุ้งนะคะ น่าจะเป็นกุ้ง ซอสอะไรสักอย่าง อืม ซอสกิมจิ หอมมาก อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ มีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆ Have a nice day ค่ะ